มีแขกมาหาเนี่ย เพิ่นบอกว่าเขาจะมาทวงเงินเธอเนี่ย เนี่ยฉันขออนุญาตเช็ดกล้องหน่อยที่เพิ่นจะมาทวงค่าตัวเธอไปติดอะไรเงินเขาไว้ เสียชื่อเสียเสียงเมียแท้เอา เธอไปทำอะไรยังไงทำไมฉันขายขี้หน้าขี้ตาขนาดนี้เนี่ยเหรอ ฮะ
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
คอยดูอะไร ใครมาทวงเงินเสี่ยปุ๊พี่น้องเดี๋ยวลิ้นพาไปเบิ้ง อีกแล้วตลอดตลอด นั่น
ทั้งประเทศเลย
นั่น จักเสียงไผนั่นว่าละตัวว่าละตัวเพิ่นมาหอดบ้านแล้ว
อ่าบอกว่าถ่ายงานเสร็จแล้วจะจ่ายค่าตัวไม่จ่าย ผมเนี่ยเดินทางมาจากสุรินทร์ใส่น้ำมันห้าร้อยเพื่อมาทวงค่าตัวเนี่ยจะได้ไหมบอกว่าถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จจะให้ผมไม่จ่ายโอ้โหพ่อแม่ผมเลี้ยงผมมาไม่เคยผมมากินไส้เดือนเลยตั้งชื่อกินไส้เดือนเอ้ย
อืม ว่าละตัว
ถ่ายไส้เดือนให้ให้เฮียหน่อยกินไปคือให้เฮียหน่อยเดี๋ยวเฮียให้ตัวละสองร้อยล่าสุดเดี๋ยวหัวหน้าเผ่าไปกินไส้เดือนสี่ตัวตัวละห้าสิบบาทบอกว่าจ่ายค่าตัวผมสองร้อยไม่จ่ายนี่นี่ดูผมเดินทางมาจาก
อื
อะไรอะไรอะไร
สุรินทร์น่ะ
มน่าอาย
อ่า
อีก
มากเลยเสี่ยปุ๊
ก็ผมมาทวงค่าตัวแล้วบอกว่าเสี่ยปุ๊ว่าจะจ่ายค่าตัวผมนี่แหละต้องให้ผมมาทวงถึงที่บ้านดูดิ
อื
อ้าว
บอกว่าถ่ายงานเสร็จจะโอนให้หัวหน้าเผ่าจนหัวหน้าเผ่าโอนถ่ายเสร็จพากันหัวเราะกิ๊ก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 สะใจ
มก็จะอยากอายเหรอ อายเขามากเลยเสี่ยปุ๊
อ่าพากันหัวเราะเนี่ยสบายใจมากเลยเนี่ยตากล้องตัวดีเลยตากล้องตัวดีเลยคนเนี้ยตัวดีเลย
เอ้า
ถ่ายขึ้นไปผมฟ้องนะตัวดีเลยกินเลยกินเลยกินเสร็จแล้วจ่ายค่าตัวให้ไม่จ่าย
โอ้ย
จนข่าวออกลืมล่ำลืมล่ำออกโหนกระแส
แต่อยากอายแท้พี่น้องเอ
ผมอายอ่ะอายทั่วประเทศเลยเนี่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 ยบ้านดูบ้านดิดูบ้านดิผมอายคนด่าผมทั้งประเทศอ่ะคนเลิกติดตามผมไปเป็นหมื่นอ่ะไอ้แค่ค่าตัวสองร้อยสรุปแล้วจะจ่ายผมไหมเฮีย
้ยจักสิว่าจั่งใด เอ้อ
แค่สองร้อยบาทเองผมเติมน้ำมันมาจากสุรินทร์อ่ะ
ค่อยเคลียร์กันก็ได้แหมไม่ต้องมาอัดคงอัดคลิป
อ
ไม่ใช่คือมันผ่านมาประมาณสิบเจ็ดวันแล้วแล้วออกรายการโหนกระแส
ื ม ป๊าด
โหนกระแสคนด่าผมทั้งประเทศเลยแล้วคนที่อยู่ข้างหลัง <laughs> พากันหัวเราะผมอายเขา ไหนจะไส้เดือนแต่จะกิ้งกือเนี่ยเดี๋ยวมาคนกรุงเทพเนี่ยอีกแล้ว
มันเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์
คุยกันแล้ว
แต่ผมคิดจริงผมอยากได้เงินสองร้อยบอกว่าผมจำเป็นต้องจ่ายเงินผมจำเป็นต้องใช้เงิน
นั่น
แล้วจะให้ผมทำยังไงผมเดินทางมาจากสุรินทร์เติมน้ำมันห้าร้อยอ่ะ เออบิดอีกแล้วไอ้ล่าสุดเนี่ยหัวหน้าเผ่าครับเอามดแดงโรยตัวให้ผมหน่อย
อื มเสี่ยปุ๊
เดี๋ยวผมจ้างยี่สิบบาทดูดิดูดิดูสภาพมดแดงอ่ะมันบิดค่าตัวผมอีกสองร้อย
น่าเกลียดมากเสี่ยปุ๊ คำใสไปไสมาไสน่ะก็ให้เสี่ยปุ๊เลา
สรุปจะจ่ายผมได้ไหม
เดี๋ยวไปคุยกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวคุยกันแล้วกินข้าวกินปลาก่อนแม่
คิดถึงหน้าพี่แหน่เด้อเข้าใจบ่ โอ๊
ไม่ได้ผมใจร้อนพี่ปู
สองร้อย
ย
ผมเดินทางมาไกล
ว่าแล้วตัว
สองร้อยเนี่ยผมใส่น้ำมันได้
เติมน้ำมันให้เติมน้ำมันมาเท่าไหร่สุรินทร์
ผมเติมมาห้าร้อย
มาทวงตังค์อะไร
สองร้อย
นั่น
กินได้เนาะ
ถ้าไม่จ่ายไม่เป็นไรก็ก็แค่นั้นผมไม่อยากได้เหมือนกันเลย
อืม
ครับครับครับโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลยสามร้อย
เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เออไม่กินไม่อะไรแล้วข้าวผมเคยกินแล้วกินมาบ่อยแล้วข้าวผมไม่กินแล้ว
กินหมูกระทะก็ได้เอาล่ะ
ก็สองร้อยบาทเองอะ
เอากินหมูกระทะก็ได้เอา
ก็เติมมาห้าร้อยก็มาถึงอำเภอพิบูลมังสาหารเนี่ยจากสุรินทร์เนี่ยสี่ร้อยกิโลเนี่ย
คุ้มไหมเนี่ยมันจะคุ้มไหม
คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ผมก็ต้องการค่าตัวผมอยู่แล้ว
นั่นว่าแล้วตัวว่าแล้วตัว
เดี๋ยวไปคุยกัน หลังไมค์ดิ
เนี่ยเนี่ยอีกแล้วมาคนกรุงเทพอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวให้หัวหน้าเผ่าไปแสดงเอ็มวีคงควย
<laughs> อ
อันเก่ายังไม่จ่ายเลยสี่ร้อยจะมาจ้างผมแล้วผมไม่ไปหรอก
ื
นะมุนอุ้ยปุ้ยชีวิตไม่รู้อะไรกลับดีกว่า
เอาบาทนี้
เออเอาไปแล้วบาทที่เนี่ย
เมื่อจังไดล่ะบาทนี้
เธอทำอย่างนั้นจริงๆเหรอปุ๊เธอน่าเกลียดมากทำไมเธอทำแบบเนี้ย
ผม
อะ
จอดเฉยมาใส่
เอ้าแล้วไปเล่นบ่นี่
โอ้ขึ้นมาใส่ไปล่าสุด
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
โอ
ไปด้วย
้ โบกรถแล้วนั่น แล้วโบกรถแล้วนั่นโอ้ยเสี่ยปุ๊นี่ที่ได้อบรมเลยเนี่ย เสี่ยปุ๊น่าเกลียดมาก
ก็บอกรถกลับก็ดูดิเนี่ยตลอดเลยอ่ะ
น่าเกลียดมากเสี่ยปุ๊
เดี๋ยว
เป็นไงเป็นไงค่าตัวสองร้อยอ่ะมันคุ้มไหมจ่ายมาห้าร้อยเนี่ย
คุ้มไหม
กินขี้วัวพากันสบายใจออกข่าวลืมล่ำ
เติมน้ำมันมาห้าร้อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนกรุงเทพโอนให้
ลืมล่ำ คนกรุงเทพโอนให้แล้วตลอดจะโอนให้แต่วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาแล้วอ๋อคนกรุงเทพเนี่ยตัวดีเลยคนนี้ตัวดี
หัวหน้า
เพื่อนคือกันนั่นแหละ
หัวหน้าทีมงานในนั่นน่ะ
ฮะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หัวหน้าทีมงานเลย
หัวหน้าใหญ่เลยใช่ไหม
ลูกสาวนางฟังอยู่พุ่น
ไอ้หม้อหมูกระทะเลย
สงสัยอยากกินหมูกระทะมื้อนี้
ฮะมากินหมูกระทะที่
มาทวงนี่เอามาเอาเอากระทะมาพร้อมตั้งหากไอ้เนี่ยสงสัยอยากกินหมูกระทะ
เออ อยากกินหมูกระทะเลยแหละวันนี้เนี่ย
เธอน่าเกลียดมากปุ๊เธอไปไหนมาไหนเธอต้องให้คนมาทวงหนี้ตลอดเลยเธอไม่คิดเธอฉันอายคนนะปุ๊
นะ
ตลอดอย่างนี้แหละ
ฉันอายคน
แต่โป้ไงชอบเซ็นไงร้านค้าเส้นเรากินบ่เยอะ
จ้างจ้างจ้าง
สะพา
เดี๋ยวก็กินกิ้งกือ
นไปทุกหม่องทุกหม่องมันมีแต่คนมาน้ำปีก้อนนั่นกับคนกรุงเทพมาทวงปีนี้นี่หัวหน้าเผ่าก็มาทวงอีกเธอนี่
อ่ะทวงทุกปีอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์นะเจริน
เออ
นี่
เรื่องจริงเนี่ยไอคนมันจ้างผมยี่สิบบาทให้เอามดแดงโรยใส่ตัวดูดูผมผมยอมทำอ่ะ
แล้วแล้วเขาจ่ายมายี่สิบบาท
มันบิดครับ
บิดอีกแล้ว
มันบิดแค่ยี่สิบบาทมันยังบิดเลย
หมดแดงกัดจริงนะเนี่ย
มดแดงกัดจริงก็ดูดิเหมือนคนเป็นเอดเลยเนี่ยก็ดูดิเออ
ต้องไปเรียนวิชากับยังตอกยังทอกกับยังซี่ละ นี่ให้มดแดงคือกันปีนั้นน่ะจริงๆ <laughs> ต้องมาเรียนวิชากับยังตอกนะเอาจะเลี้ยงหมูกระทะจะเลี้ยงหมูกระทะ
ไอ้กาด
เลี้ยงนะถ้าเลี้ยงนี่คือหายกันนะถ้าเลี้ยง
อ่าจะเลี้ยงหมูกระทะ
โอเค
ผมหายโกรธแล้วเนี่ยเออ
จะเลี้ยงหมูกระทะเดี๋ยวจัดการให้
ที่ร้าน
เดินทางมาไกลด้วยไม่คุ้มไหมติดลบสามร้อยอีก
โอเค
ที่ร้านไปกินที่ร้านเลย
เฮ้ย
เอา
กินที่ร้านเลยใช่ไหม
เอากินที่ร้านก็กินที่ร้าน
เออ เนี่ยใกล้ๆเลย
ตัวดีเลยอย่าแสดงตากล้องเนี่ย
เออไม่ต้องล้างกินที่ร้านดีกว่าเนาะหมูกระทะ
เออตัวดีเลย
โอเคเอาเชิญเชิญทางไหนเอาคุยคุยคุยกันประเทศเนี้ย
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์กันลงตัวแล้วเคลียร์ลงตัวแล้ว
เออเคลียร์กันเคลียร์กัน
กินหมูกระทะครับ